มาครับพี่น้องครับอีกแค่3หนาครับก็เห็นผลครับ แต่โอ้น้องเมื่อกี้หนูแน่ๆเลยครับ นี่ครับอยู่หมองคือก้างเมื่อกี้ มันส้นต้นเขาก้อนหนารถเกี่ยวเขาไหมครับต้องหนูแหละ พอหนูกับนกกดครับแต่คือไปนกไม่บินออกเลยแหละครับ เอา มา ครับบอลยังว่าอยู่หมองเก้าอ่อนเลยยังว่าหนูครับ ระเบิดสัญญาณแล้วครับเมื่อกี้ ยังอ่อนตาบอฝาดครับเมื่อกี้ยังมาเห็นมันส้มก่อนรถ มาดูกันครับพี่น้องครับว่าต้นสีงามซ้ำใดนะครับ มีสัญญาณจากโซเฟอร์มาแล้วครับว่าหนูเรียนด้านหน้า หนู มาครับพี่น้องครับหนาแคบทั้งมาที่โจนะครับเด้อ มันจะออกแล้วครับรอบนึงเมื่อกี้ โอ้ยนก มันนก แค่นั่นขางอันนี้ด้วย นี่แหละครับเมื่อกี้มันลบอยู่นี่แล้วเมื่อกี้ ไอ้ คือโบออกครับ มาครับไปมาลุ้นครับ ฮะน้ำบ่ครับบ่ ให้ครับไปนะครับมาที่ตัวครับ ได้รถมันดันมาให้ มาครับไปนะครับ พ่อปะเจ้า ไหลบีเลยเด้อ นี่แน่มาแล้ว โอเค มาครับพี่น้องครับมาลุ้นกันครับ นี่ละตัวนี้ละ มาใหญ่กำลังได้ไหน ยัง หนูน้อย บอกเมื่อกี้หนูน้อยเลยออกมา โป๊ะ เดี๋ยวอย่าจะพึ่งอย่ามันออกมาก่อน มาถือขวานเลยบ้าง นี่นี่มุมครับพี่น้องครับนี่มุมครับนี่มุมครับ เฮ้ยโอ้ย <laughs> เรียบร้อย เอ้าหนูเท้าครับเท้าไง